กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อันนี้เราก็อยู่ในรายการ อะไรไม่รู้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่า เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลและ และเป็น และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างมาก เพราะเรื่องที่จะพูดต่อไปนี้เป็นคอมเมนต์จากคลิป นี่ไงนี่ครับผม ของไทยรัฐทีวีนะครับ และพอดีผมมาอ่านคอมเมนต์และมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องมาก นะ แล้วเรามาอ่านคอมเมนต์กัน ว่าจะมีอะไรบ้าง เราเชื่อนะ แม่เคยป่วยหนัก โรงพยาบาลให้มาถอดสายออกซิเจนที่บ้าน แต่ มีคนแก่กับพระมาช่วย แม่อ้วกออกมาเป็นน้ำสีเขียวเหนียวๆเหม็นเน่า แล้วก็เป็นเจ้าหญิงนิทราไปเป็นเดือนๆคนที่ช่วยกับพระ บอกว่าห้ามรบกวน รอให้ ให้รอดูคืนนี้ก่อน ถ้าได้ยินเสียงร้องไห้ กลิ่นธูปกลิ่นเหม็น แสดงว่าแม่จะตาย แม่ไม่ฟื้น แต่ถ้าได้ยินเสียงร้องรำทำเพลง ชัยโยโหหิ้ว กลิ่นหอมหอม แสดงว่า เขามาส่งแม่ แม่จะฟื้นโอ้โหกำลังจะหลอน สุดท้ายแม่เราก็ฟื้นจ้า นั่นแหละครับอันนี้นั่งอยู่คนเดียวนะนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็บรรยากาศหลอนมาก คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ คนที่เชื่อไม่ได้หากินอยู่กับป่า บอกให้เชื่อสิ่งลี้ลับในป่ามีจริง ต้องเจอกับตัว ยุคสมัยนี้สิ่งลี้ลับต้องเจอกับตัวเองเท่านั้นถึงจะเชื่อครับ แค่ได้กลิ่นควันดินกับปืนก็ได้กลิ่นควันดินปืนก็เอาอยู่แล้วครับสมัยนี้ ขนาดไฟไหม้ครั้งใหญ่ ให้คนดับให้เลย มีอยู่นะเรื่องแบบนี้ในป่าใหญ่ๆที่บ้านผม ยังมีใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ยิ่งฝั่งพม่ามีเรื่องแบบนี้เยอะ จากที่เห็นดูมันมีอะไรแปลกๆคนหลงป่าไม่มีอะไร กินมาสามวันไม่มีอาการอ่อนเพลีย จากการอดอาหาร ไม่มีความอ่อนล้าจากการเดินแววตาไม่มีความตื่นตระหนก อยู่ในป่าสามวัน มาพบกลุ่ม คนที่ค้นหาน่าจะออกมา อาการดีใจมากกว่านี้ เท้า ทำไมดูสะอาดไม่เลอะดินโคลนเลย เสื้อผ้าที่ใส่มาสามวัน โดยไม่ได้เปลี่ยน มันสะอาดไปไหม ส่วนตัวเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเจอมากับตัวเองแล้ว อ่า อันนี้มาดูใต้คอมเมนต์นี้บ้าง เหมือนกันครับ เมื่อปีสองห้าสองสาม แม่ผมก็อาการแนวนี้เลยครับ พอฟื้นขึ้นมา แม่บอกว่า มีคนพาเหาะข้ามยอดไผ่ข้างบ้าน โอ้เดี๋ยวนะ โอ้โห ว้าว เฮ้ย ชิดขี้ คนมาส่ง ยังบอกว่า ชื่อถูกแต่นามสกุลผิด อันนี้แล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับ แต่ผมก็ เอ่อ ไม่แน่ใจ ไม่ ไม่ออกความคิดเห็นแล้วกัน ใช่ครับ เจอมากับตัวเท่านั้น ถึงจะเชื่อ สำหรับพวกที่ไม่เชื่อและคิดว่างมงาย รสชาติกว่าจะวิวัฒนาการนับสองล้านปีพวก ผีงมงายพวกนี้เคยช่วยพัฒนาบ้านเมืองไหม แทนที่จะ สอนวิธีชุบชีวิตให้กับนักวิทยาศาสตร์ ดันเก็บไว้ใช้ส่งเดชกับคนบางคน เห็นผี พวกผีเห็นแก่ตัวไปให้ราคาพวกมันทำไม <laughs> มันเป็นกฎแห่งกรรม เวียนว่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายเขียนผิดนะครับ <coughs> มันเป็นกฎ กรรม เวียนว่ายตายเกิด แล้วมึง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันด่ากันดีวะ โอ้ย ตายตาย ไม่อ่านแล้วกัน คนเรามีความคิดเหมือนกัน โอ้โห ยาวมาก คนอื่นเขามีก็เขาเขามีความคิด เราได้ยินความคิดของตัวเอง แล้วทำไมเราถึงไม่ได้ยินความคิดของคนอื่น ขอพูดเปรียบเทียบให้ฟังเท่านี้ สิ่งที่เรามองไม่เห็นยังมีอีกมากมาย บางอย่างเช่น สัญญาณโทรศัพท์ เรามีเครื่องมือ ตรวจวัดเราถึงรู้ว่าแถวนี้มี หรือไม่มีสัญญาณ แต่สัญญาณจิตนั้น เราไม่มีเครื่องวัด เลยไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า แต่มีวิธีพิสูจน์นะ ในพระไตรปิฎกเขียนไว้หมดแล้ว ถ้าอยากพิสูจน์ อ่านศึกษา ทำความเข้าใจ ลงมือปฏิบัติดู อาจจะรู้เห็น ถ้ามีวาสนาต่อกัน ปอโล ปฏิบัติให้ดีนะครับ ระวังบ้าซะก่อน ถ้าไม่มั่นใจ ว่าจะทำเองได้ ก็ควรหาครูบาอาจารย์ดีๆ อะไรที่ไม่เคยเจอก็อย่าไป เล่าว่ามันไม่มีไอ้หนู ขนาดฝรั่งมันยังมีเครื่องมือตรวจจับคลื่นวิญญาณแล้ว สร้างมาจากวิทยาศาสตร์เลยไอ้หนู เลิกกินขนมขวดมือ เมื่อไหร่ค่อยออกมาออกความคิดเห็นนะ ใครเคยหลงป่าจะรู้ ไม่เจอกับตัว ไม่เชื่อเดินห้ารอบสุดท้ายมาโผล่จุดเดิม ต่อให้พยายามเปลี่ยนเส้นทางมา ยังไงก็กลับมาจุดเดิมอีกจนได้ จนหยุดเดินนั่งรอกับที่รอคนมาช่วย ผมคนหนึ่ง ตอนเด็กอยู่มอต้น ชอบไปยิงกระปอมหรือกิ้งก่ามาทำอาหาร เข้าป่าต้นงิ้วเจองูใหญ่มาก พันต้นงิ้ว ก้มลงมาเก็บลูกหิน ว่าจะยิงงูแป๊บเดียว งูหายเลย ก้มเก็บไม่เกินห้าวิ เงยหน้าขึ้นมางูหายเฉย จะเอาอะไร ผมไม่เคยเป็นคนป่ามาก่อน เจอทั้งจระเข้ยักษ์ ผีป่า ผีพราย ผีปอบ ผีแม่ไม้ ส่วนคนในเมืองรู้แต่ว่าโทรศัพท์รุ่นไหน ออกมา <laughs> กูจะไปซื้อโชว์ <laughs> เดี๋ยวนะ สิ่งลี้ลับ สภาพภพ เออไม่ใช่ไม่ใช่ สิ่งลี้ลับสลับภพมันมีอยู่จริง ใครไม่เชื่อ ก็อย่าเชื่อ สำหรับผมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เชื่อแน่นอนตอนไปบวชพระ เดินทุกวันเห็นทุกวัน ยังมีวันหนึ่งยังเดินหลงลึกเข้าไป ต้นไม้เหมือนกันหมด เรื่องราวเยอะเกี่ยวกับป่าเขา แต่ไม่เชื่อก็ดีอย่างไร แต่ก็เชื่อก็ดีไป อย่างป่าจะได้อยู่สงบสุขไม่ถูกทำลายธรรมชาติ คนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับผม คนที่บอกไม่เชื่อบลาบลา ลองไปดูไหม ข่าวคนหลงป่ามีแทบทุกจังหวัด พอออกมาก็จะมีเรื่องเล่าคล้ายๆกัน คือเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ อืม